สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวมีดสองเล่มนะครับผม เล่มนี้ไม่มีฝักนะครับส่วนเล่มนี้มีฝักนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเล่มเล็กก่อนนะครับเล่มที่มีฝัก ครับ เป็นด้ามฝักไม้มะค่าปุ่มนะครับ ตัวด้ามปักหมุด โมเสกและหมุดอลูมิเนียมเจาะรูร้อยเชือกนะครับ
คุณพี่ผู้ว่าการท่านดูแลน้องด้วยนะครับเสิร์ฟน้องด้วย
เคลือบเงาด้วยแลกเกอร์นะครับ
น้องไม่เมาเต้นไม่ออกนะช่วงนี้
ครับเป็นทรงปังตอเล็กหรือ cutting เล็กนะครับ
ขอบคุณไปยังขอบคุณเอ็กซ์เรย์ด้วยนะครับไอดอล
วัตถุดิบทำจากเหล็กบาร์เลือดสตินนะครับ
สอนอพระบาทนะครับขอบคุณน้าเวกด้วยนะครับผม
ใบยาว สี่จุดห้า นิ้วครับ
ขอบคุณไปยังเสแบงค์
ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วเกือบสองนิ้วนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว สี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมฝักไม้มะค่า สวยๆเลยนะครับ ส่วนเล่มนี้ไม่มีฝักนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงดำนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกด้านท้ายนะครับตกแต่งด้ามสวยงามครับผม
ฝากดูแลน้องๆด้วยนะครับ
เหล็กบาร์เลอร์สตินเหมือนกันนะครับ ครับใบยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับยาว ห้า นิ้ว ครับผม เล่มเล็กนะครับผมราคาพร้อมฝักนะครับ ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ ฝักปุ่มไม้มะค่า ส่วนเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มใหญ่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับเล่มนี้ สามารถสั่งทำซองหนังหรือซองไคเด็กหรือว่า ฝักไม้ได้นะครับ ครับผมสนใจเล่มไหนสอบถามนะครับขอบคุณครับ